วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เป็นวันครอบครัวค่ะ วันนี้ที่บ้านของเรานะคะ ก็นัดกันตอนเย็นนะคะ เพื่อที่จะได้รดน้ำดำหัวคุณตา แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ วันนี้ก็เลยทำเมนูก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไปเลยค่ะ วันนี้ตั้งเตาหน้าบ้านเลยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ วันนี้ก็ อ่า ซื้อซี่โครงไก่มาเนาะ แล้วก็มี เอ่อ น่องไก่ แล้วก็มีตีนไก่นะคะ ก็เอามาต้มนะคะ ตุ๋นเนี่ยกับพวกเครื่องต่างๆเนาะ ก็ เอ่อ เมื่อกี้ก็มีกระเทียมผักชี สับปะรด แล้วก็มีอะไร แล้วก็ปรุงไปตามชอบเลย พวกเครื่องตุ๋นนู่นนั่นนี่ ก็ตุ๋นไปยาวๆ ระหว่างนั้นก็ทำกระเทียมเจียวไปด้วยนะคะ ก็ได้มันหมูมาก็เอามันหมูอะมาเจียวก่อนเนาะ ได้น้ำมันออกมาแบบนี้นะคะ ก็เจียวแบบไม่ต้องกรอบมากอะ เอากลางๆ มันจะออกนุ่มๆเนาะ จากนั้นก็จะได้น้ำมัน น้ำมันหมูมาส่วนหนึ่ง แล้วเราก็เอามาเจียวกระเทียมต่อนะคะ กระเทียมก็ตำก็ไม่ต้องแหลกมากเนาะ คือชอบมาก เป็นคนชอบทำกระเทียมเจียวมาก เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองน่ะทำกระเทียมเจียวได้อร่อย <chuckles> ก็เจียวไปจนมันเป็นแบบสีทองๆเนาะ แล้วก็เอาไอ้กากหมูที่เราเจียวไว้เมื่อกี้ค่ะ เอามาผสมนิดๆ คือสีประมาณเนี้ยก็โอเคแล้ว ไม่ต้องปล่อยไปจนน้ำตาลนะ เพราะว่าเดี๋ยวสีประมาณเนี้ยเราตักขึ้นใส่ถ้วยอะ ความร้อนของน้ำมันที่เราใส่ไปด้วยอะ มันก็จะร้อนเพิ่มอีก ทีเนี้ยมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าไง พอดีเนาะ มันก็จะแบบ เออ อร่อย พอดีพอดี ไม่ไหม้เกิน หรือว่าแบบไม่ ไม่แบบอ่อนเกินไป ระหว่างนั้นแขกก็เริ่มมาค่ะ เด็กๆก็มีส้มตำนะคะวันนี้ เอ่อ ส่วนคุณหนูทรายอีกคน ชีก็ช่วยตำถั่วไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ไว้ปรุงในก๋วยเตี๋ยวเนาะ วันนี้มีส้มตำด้วย มีผัดหมี่ แล้วก็มีชาบูด้วยเนาะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวอีกค่ะ อ่ะ นี่คือคุยกันแล้วว่า วันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ โอ้ นิดเดียวพอ อ่ะ นี่ลูกค้าคนแรกเข้าแล้วค่ะ คุณตานั่นเองค่ะ ก็กินเป็นเส้นวุ้นเส้นนะคะ ก็ลวกให้คุณตาประเดิมเจ้าแรกไปนะคะ ใช้เป็นผัก ผักกวางตุ้งนะ บางคนก็ใช้ผักบุ้งถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ชอบไง ชอบกวางตุ้ง ก็เลยเอากวางตุ้งมาเนาะ อ่ะ ลูกค้าคนที่สองเข้าจ้ะ ก็ทำเองไปเลยค่ะ อ่ะ คนที่สามก็เข้ามาอีกจ้ะ อันนี้เส้นเล็กเนาะ ตอนนี้น้องก็มาช่วยลวกละ เพราะว่าลูกค้าเริ่มเข้ารัวๆ ทำไม่ทันนะคะ
ชาบูก็มี สู้กี้สู้
ก็มีเส้นเล็ก มีเส้นวุ้นเส้น มีบะหมี่ อันนี้ก็คือคุณน้านะคะ อยากกินแบบแห้งค่ะ โอเค จัดไป ก็กินแบบแห้งนะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไป
โครงไก่สามโครงแล้วก็สี่น่องสิบสองน่องแล้วก็มี
อ่ะตักไก่ให้น่องหนึ่งมีลูกชงลูกชิ้นนะ
ตีนอีกเจ็ด
อ่า นี่แบบแห้ง แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวไปอีกปึ้ง นี่ แล้วก็โรยด้วยผักชีนะ ใส่พริกไทยนะ หอมๆ คือจะบอกว่ากระเทียมเจียวแบบหอมมากทุกคน อ่ะ ลูกค้าคนต่อไปก็มาไม่ขาดสายค่ะ รอบนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ อันนี้ก็คือ อ่า มีความทุลักทุเล
โอเคพอ คนทำประมาณสามคนต่อหนึ่งจาน
ก็คือเส้นมันเยอะ โอ้ นี่ น่าทานมากทุกคน ไม่อยากจะบอกว่าหน้าเตาก็คือหอมสุดๆ อันนี้น่าจะเป็นเส้นเล็กน้ำนะคะ นี่ มีน่องไก่ จะบอกว่าน่องไก่ก็คือแบบละลายในปากนะ นุ่มมาก อืม จริงๆ อันนี้ตุ๋นประมาณแบบน่าจะสามชั่วโมงได้นะทุกคน อืม ตุ๋นแบบยาวๆอ่ะ จนทุกอย่างแบบเปื่อยอืม
อ้าวน้ำตาลอ่ะ
อันนี้พี่ก็คือปรุง อ่ะ คอยดู นี่ปึ้ง น้ำตาลจุกมาก เออ อร่อย อันนี้ของเด็กๆนะ ก็แบบว่าไม่เอาผัก นู่นนั่นนี่ใดๆ อ่ะ ตามสั่งจ้ะ อันนี้เส้นบะหมี่ก็มีนะคะ เลือกได้ อยากได้เส้นอะไรให้บอก มีทุกเส้น ก็คือจริงจังมาก เหมือนทำขาย อันนี้คือถ้วยสองนะคะ
ก็คือบริการตัวเอง
อันนี้น้องชายถ้วยที่สองค่ะ ก็คือมาคนน้ำซุปชั้นเอยใดๆ มีความสงสัยว่าปรุงด้วยอะไร เพราะฮีบอกว่าอร่อยมาก
เก้าอี้ตักสักทีเถอะ
ชอบ อ่ะ ไป
ว้าวอ่ะ
คนไม่เลิกจ้า ไปไปไปได้แล้ว ไปสักที เออ ปรุงนู่นนี่ เออ อ่ะ ตามชอบ ตามสะดวกจ้า แล้วแต่จะชอบเลยนะจ๊ะ จ้า ไปจ้า ไปทานจ้า อ่ะ ระหว่างนั้นให้ดูความวุ่นวายในครัว นี่ก็คือลูกค้ามาเรื่อยๆจริงๆจ้ะ ทุกคนก็ทยอยมา มาถึงทุกคนก็มารุมที่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ เออ นี่ ปุกกี้น้องสาวของฉัน ก็ช่วยลวกเส้นหมึบหมับหมึบหมับ ฉันก็อ่ะตักน้ำซุปนู่นนั่นนี่ปรุงใดๆอ่ะ น้องครีมมาขอเพิ่มเนื้ออ่ะ แล้วแต่สะดวก อันนี้หลานจ้ะชอบมาก
กินก๋วยเตี๋ยวครับไหนกินโชว์สิ ไหนสิกินโชว์สิกินเตี๋ยวโชว์สิ
นี่อันนี้ก็คือเติมรอบสองนะคะ
ครับ
มาขอน้ำซุปเพิ่มด้วย
โอ้ เก่งมากเลย
โอเค วันนี้ถือว่ากิจการดี บ๊ายบาย
โอ้ยเก่งมาก